วันนี้แก้วมีข่าวดีที่สุดในรอบ 12 ปีของเกม Clash of Clans มาเล่าให้ฟัง บางครั้งมันก็ถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง และวันนี้ทีมงาน Clash of Clans ได้ประกาศเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในเกม เริ่มต้นในอัปเดตถัดไป Clash of Clans จะไม่หยุดผู้เล่นจากการโจมตี วงเล็บผู้เล่นที่อยู่ลีกยักษ์ใหญ่หรือลีกต่ำกว่า ทหารอาคมและเครื่องจักรไม่ต้องใช้เวลาฝึกอีกต่อไป ไม่ต้องรอผู้กล้าฟื้นฟูพลังชีวิตเหมือนที่ผ่านมา ณ ตอนนี้ผู้เล่นลีกตำนานจะถูกจำกัดการโจมตี8ตาเช่นเคย แต่เราจะแก้ไขในปีนี้ นี่คือยุคใหม่ของ Clash of Clans คุณสามารถออกไปปล้นเท่าไหร่ก็ได้ตามใจต้องการ จะไม่มีอะไรมาหยุดคุณได้อีกต่อไป จนกว่าช่างก่อสร้างของคุณจะไม่ว่าง หรือทรัพยากรของคุณล้น ทำไมถึงเปลี่ยนแปลงตอนนี้ ปีนี้เกม Clash of Clans จะมีอายุครบ 13 ปี เด็กวัยรุ่นคนนี้ต้องการอิสระมากขึ้น เรื่องจริง เวลาฝึกทหารเป็นประเด็นร้อนที่ผู้เล่นบ่นกันมานาน และมันสามารถเป็นเรื่องสยองสำหรับการลบบางอย่างออกจากเกมที่ประสบความสำเร็จมาอย่างยาวนาน ไม่กี่ปีที่ผ่านมา เราได้ลบค่าใช้จ่ายในการฝึกทหารออกไป และเราได้รับเสียงตอบรับจากผู้เล่นดีมาก รวมถึงเราเห็นผู้เล่นหลายคนมีความสนุกกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนั้น นั่นทำให้เรามั่นใจมากขึ้นกับการสร้างการเปลี่ยนแปลงใหญ่ครั้งนี้ โลกนี้จะไม่เหมือนกับปี 2012 อีกต่อไป เมื่อครั้งที่ Clash of Clans เปิดตัว ณ วันนี้มันค่อนข้างโบราณเกินไป ที่ต้องรอ 15 นาทีขึ้นไปสำหรับการโจมตีแต่ละครั้ง เริ่มต้นเดือนนี้ ยุคนี้จะจบลง เราต้องการให้ผู้เล่นได้เล่นเวลาที่พวกเขาต้องการ หรือมีเวลาเล่นต่อเนื่องในช่วงสุดสัปดาห์ นี่จะช่วยให้ผู้เล่นเรียนรู้วิธีโจมตีเร็วขึ้น และเร่งความคืบหน้าในบ้านเล็กได้อย่างไวมากยิ่งขึ้น แล้วเมฆล่ะ จะมีบ้านเพียงพอไหม Clash of Clans เป็นเกมที่มีเอกลักษณ์ เพราะเมื่อกิจกรรมในเกมสูง เราอาจไม่มีบ้านให้ผู้เล่นโจมตีได้ บางครั้งผู้เล่นจะเห็นก้อนเมฆลอยไปมาอย่างยาวนาน และนี่คือส่วนหนึ่งของอัปเดต เรากำลังทำงานกับระบบเทคโนโลยีซอฟต์แวร์แบบใหม่ที่เรียกว่า Match Anytime หรือจับคู่ทุกเวลา หากเราไม่มีบ้านให้ผู้เล่นโจมตี คุณมีโอกาสที่จะได้ตีบ้านที่ถูก Snapshot Base จากผู้เล่นจริง นี่เป็นบ้านของผู้เล่นที่ตอนนี้มีโล่ป้องกันอยู่ คุณสามารถโจมตีบ้านเขาได้นะ และคุณจะได้ทรัพยากรถ้วยรางวัลเหมือนปกติเลย แต่ผู้ป้องกันจะไม่เสียทรัพยากรและถ้วยรางวัล สิ่งนี้จะช่วยป้องกันให้ผู้เล่นไม่เจอบ้านอีกต่อไป Snapshot Base ยังไม่มีในตอนนี้ แต่สงครามแคนและลีกตำนานใช้เทคโนโลยีนี้อยู่ และเราจะนำมันเข้ามาในโหมดผู้เล่นหลายคน เพื่อให้ผู้เล่นจับคู่ได้ไวขึ้น ในอัปเดตนี้คุณจะไม่เห็นว่า Snapshot Base ถูกโจมตี แต่เราจะเพิ่มมันเข้าไปในประวัติ replay ในอนาคต ดังนั้นคุณสามารถเรียนรู้จากการโจมตีและป้องกันได้ด้วยนะ น้ำยาการฝึกของว่างเวทมนต์และผลประโยชน์นับตั้งแต่วันนี้เราได้ยุติการขายน้ำยาการฝึกด้วยเงินจริงในแพ็กเกจเมื่อไม่มีเวลาฝึกทหารแล้วเราจะลบไอเทมชิ้นนี้ออกไป รวมถึงเยลลี่ฝึกซ้อมก็จะถูกลบออกจากรางวัลหีบสมบัติเช่นกันแต่เราจะยังคงขายในร้านพ่อค้าและบัตรทองคำแค่ณตอนนี้เมื่อฟีเจอร์นี้อัปเดตมันจะถูกลบออกจากคลังเก็บไอเทมเวทมนต์ของผู้เล่นทุกคนอย่าลืมใช้มันนะหรือถ้าไม่ใช้มันจะถูกขายเป็นเพชรอัตโนมัติทันทีตอนสิ้นเดือนนี้ นั่นหมายความว่าผลประโยชน์การลดเวลาฝึกทหารในบัตรทองคำจะถูกทดแทนและเราได้ทำการบริจาคอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับการบริจาคทหารเมื่อเวลาฝึกทหารเป็นศูนย์ผู้เล่นไม่ใช่แค่บริจาคทหารจากกองทัพให้เพื่อนร่วมแคนเมื่อเกมอัปเดตทุกการบริจาคจะใช้น้ำม่วงหรือน้ำดำขึ้นอยู่กับประเภททหารหรือคมนั้นๆเรากำลังทำงานกับตัวเลขที่แน่นอนแต่เป้าหมายของการบริจาคยังคงอยู่หากคุณมีทรัพยากรน้อยไม่มีอะไรที่จะอยู่คุณไปปล้นได้เอาลุยเพิ่มเติมเราจะปรับให้เวลาขอทานของทุกคนเท่ากันคือ10นาทีนี่จะช่วยให้แคนเลเวลต่ำขอทานได้ไวขึ้นคุณจำบูธลดเวลาฝึกทหารในบัตรทองคำได้ไหมเราวางแผนว่าจะแทนที่มันด้วยเวลารอขอทหารที่ลดลงในบัตรทองคำคุณสามารถขอทหารแทนได้ทุกครั้งหลังจากไปโจมตี ปัญหาถ้วยรางวัลอีกการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับถ้วยรางวัลที่ผ่านมาเรามีสมดุลการโจมตีประมาณ2ครั้งต่อ1 session ผู้เล่นเข้าเกม1ครั้งจะโจมตีประมาณ2ครั้งและเรากังวลเรื่องถ้วยรางวัลเฟ้อเราจึงทำการปรับการได้รับถ้วยลดลงโดยเฉพาะหากคุณตีได้1ดาวคุณยังคงแต่ถ้วยได้แต่จะยากขึ้นหากคุณตีได้แค่1ดาวตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าผู้เล่นจะโจมตีกี่ครั้งต่อ session ตั้งแต่เริ่มจนจบ session เราจะคอยติดตามการเพิ่มลดถ้วยรางวัลและอาจปรับค่าการได้หรือเสียถ้วยรางวัลด้วยการปรับปรุงเล็กๆลีกตำนาน ลีกตำนานยังคงถูกจำกัดให้โจมตีได้8ครั้งต่อวันเหมือนเดิมในตอนนี้เราขอยืดเวลาออกไปและจะแก้ไขในอัปเดตถัดไปจากข้อมูลปัจจุบันผู้เล่นบนลีกตำนานส่วนใหญ่ตีไม่ครบ8ครั้งดังนั้นการเพิ่ม limit ของการตีของผู้เล่นลีกตำนานจะทำภายในปีนี้ณตอนนี้สนุกกับการโจมตี8ครั้งของคุณนะ การเปลี่ยนแปลงมีผลเมื่อไหร่การเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาเร็วๆนี้ติดตามข่าวอัปเดตจากช่องทางการของ Cat Can หรือติดตามจากครีเอเตอร์คนโปรดของคุณติดตามแก้วก็ได้นะทีมงานกระซิบว่าพวกเขาได้เตรียมคอนเทนต์เจ๋งๆรอคุณอยู่รอชมได้เลยครับ และนี่คือข้อมูลการเปลี่ยนแปลงที่จะลบเวลาฝึกทหารออกไปเป็นอย่างไรบ้างครับมันดีหรือไม่ดีคอมเมนต์บอกแก้วได้เลยนะส่วนตัวแก้วรู้สึกถูกใจมากๆไม่คิดว่าจะมีวันนี้รอเกมอัปเดตเลยแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ